โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
หรือว่าเราติด
โควิด แม่มีวิธีทดสอบมาเร็ว ดีไซน์เย็นนี้กินข้าวกับอะไรดีอะลูก
ไม่รู้
อากาศเย็นๆแบบนี้แม่ว่าหมูกระทะไหม
ไม่
ชาบู
ไม่
หมูจุ่ม
ชาบูมันก็เหมือนคล้ายๆหมูจุ่มเลยแม่
เอาเหรอ พิซซ่าไหม
พิซซ่าก็เพิ่งกินไปเมื่อวาน
กินอะไรดีอะ ก๋วยเตี๋ยว
เพิ่งกินไปเมื่อวาน
เมื่อวานก็กิน กินอะไรดีมาม่า
อีกแล้วอ่ะแม่
โอ้ยแม่ไม่รู้จะหาอะไรให้หนูกินแล้วเนี่ยออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้เนี่ยเอ้ยอยู่แต่บ้านแต่บ้านจะเอาอะไรมากินอ่ะหนูอยากกินอะไรอ่ะช่วยกันคิดหน่อยสิ
หนูอยากกินหมี่เย็น
หาหมี่เย็น
ค่ะ
หมี่เย็นที่ไหนอ่ะแต่เราไปนั่งกินที่ร้านไม่ได้นะลูกไม่เอาไม่ปลอดภัยกลัวติดโควิด
ก็เราก็สั่งมาไง
รู้ละหนูกินหมี่เย็นใช่ป่ะ
ใช่
แม่อยากกินแซลมอนอยากกินซูชิงั้นเราไปซื้ออาหารญี่ปุ่นกัน เนาะ
แต่ถ้าคนติดละอาหารไม่ติดกันถ้าคนติดละ
อ๋อถ้าคนเยอะใช่ไหม งั้นไม่เป็นไร หนูรออยู่ในรถเดี๋ยวแม่ลงไปซื้อเองเดี๋ยวแม่จะแบบ ไม่มีคนปุ๊บแม่วิ่งปุ๊บเข้าไปซื้อไม่ให้สัมผัสกับใครเลยโอเคปะเราจะไปซื้ออย่างปลอดภัยที่สุดเนาะเดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมนะไปเตรียมอุปกรณ์กัน
อุปกรณ์อะไร
หน้ากากเอยเจลแอลกอฮอล์เอยสเปรย์เอยอะไรเอยต้องใช้เยอะเดี๋ยวเราจะไปออกรบเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเตรียม ไป
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิเราไม่ได้กิน
เฮ้ย แม่ตกใจหมดเลย
ดีไซน์เร็ว ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อก่อน ฆ่าเชื้อในกล่องด้วยฆ่าเชื้อในกล่องด้วยทำแม่พูดไป
มีเย็นหนูได้ไหม
โอเค <laughs> ปลอดภัย นี่โอเคได้มาแล้วดีไซน์ไปกันเถอะ ว้าวดีไซน์มาเรามากินกันเถอะโห น่ากินทุกอย่างเลยนะดูดิ
แซ่บมากเลยโอ้โห
<laughs> ยังไม่ทันกินเสียดายเนาะมีเย็นหนูไม่มี ไม่เป็นไรกินพวกนี้ดูดิว้าวดีไซน์นี่แซลมอนของแม่น่ากินมากโอ้โหดูดิ แม่ถามเขาแล้วเขาบอกว่า
แม่เดี๋ยว
ผ่านการตรวจสอบแล้วปลอดภัยกินได้
ไม่
อะไร
ใช่ตะเกียบผิดด้าน
ถูกแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อปกติแม่จะใช้ด้านนี้
ไม่ใช่ เผื่อบางคนนะเขาใช้ด้านนี้แล้วเขาแล้วอันนั้นน่ะมันเป็นอันที่เขาใช้ไง เผื่อเราก็ต้องใช้อีกด้านหนึ่ง
พูดซะเราไม่กล้ากินเลยทุกคน เอาใหม่มาชิมกัน นี่แซลมอนยั่วๆครับผม ดีไซน์กินอะไรก่อนเลยคะ ไข่หวานเนาะ ว้าว
เหนียว
มีนี่ด้วย
เหนียวอะ
ปลาซาบะย่างซีอิ๊ว เสียดายเนาะกลับมาถึงบ้านสมืดเลย ระวังก้างด้วยนะ
ฮะมีก้างด้วย
อร่อยมาก เป็นไง
เหมือนปลาทูเลย
ใช่ อร่อยไหม
เหมือนเดะรสชาติ
<laughs> เหมือนเด้เลยเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้ย
อิ่มมากเลยอะแม่
โอ้ ยแม่ก็อิ่ม
ท้องใหญ่มากท้องใหญ่มาก
อิ่มมาก ไปลูกช่วยกันเก็บแล้วเราไปอาบน้ำนอนกันดีกว่า ไป อิ่มมากมาย โอ้ย โอ้ย
อาชิว
เหมือนแม่จะมีไข้ด้วยดีไซน์หนูอะ หนูตัวร้อนไหม ตัวร้อนแม่ก็ตัวร้อนโอ๊ยเจ็บคอด้วย โอ๊ย เอ้ย เรา ก็ไม่ได้ไปทำอะไรมาทำไมอยู่ดีเราไม่สบายเฉยเลยอะดีไซน์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อาหารญี่ปุ่นที่เรากินกันวันก่อนเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย
หรือว่าเราติด
โควิด เดี๋ยวนะ แต่ร้านที่แม่ไปซื้อเขาบอกว่าปลอดภัยกินได้เพราะว่าผ่านการตรวจแล้ว ก็ไม่น่าจะติดนะเฮ้ย เดี๋ยว อาการเราใกล้เคียงไหมเขาบอกว่าถ้าโควิดจะมีไข้สูงเฮ้ยแต่ยังไม่สูงเท่าไหร่แต่เราอาจจะเริ่มเป็น คล้ายๆเป็นหวัดเจ็บคอเฮ้ยใกล้เคียงอะ ทำไงดีดีไซน์ถ้าเราติดโควิดจะทำยังไงดีเนี่ย
จริงๆด้วย
เฮ้ยกลัว ถ้าเราติดโควิดนะตอนรักษาก็ต้องให้เราแยกกันแน่เลย แม่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหนู เฮ้ยแม่รู้แล้วแม่รู้แล้วดีไซน์เดี๋ยวก่อน
อะไร
เราอาจจะไม่ติดก็ได้ใจเย็นใจเย็นก่อน แม่มีวิธีเขาบอกว่าคนที่เป็นโควิดอะจมูกจะไม่ได้กลิ่น แม่มีวิธีทดสอบมาเร็ว
โอ๊ยแม่ทำอะไรของแม่เนี่ยหนูไม่แล้วนี่
หนูเหม็นเหรอ หนูเหม็นเหรอ ทำไมแม่ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ
แล้วใครทำอะไรทำไมมันเหม็นจัง
ก็เขาบอกว่า ถ้าจมูกเรายังได้กลิ่นตดอยู่แสดงว่าเราไม่ติดโควิดไงหนูได้กลิ่นตดแม่ด้วยเหรอ
ได้กินไม่ตดเหรอ
ทำไมแม่ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับแม่ก่อน
ขมคอเลย
ต้องทดสอบเป็นครั้งที่สอง
จะตาย
เอ้ย เหม็นจริงด้วย ขมคอเลยนั่งดีๆลุกขึ้นมาได้ดีๆเฮ้ย
หนูไม่ได้กิน
อย่างน้อย อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าขมคอ
โอ้หนูตายแล้ว
อย่าเพิ่งตาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรู้ว่าก่อนดีไซน์อย่างน้อยเราก็ไม่ติดโควิดนะเพราะว่าเราได้กินตดไงใช่ป่ะเย้ดีใจจังเลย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 
แต่หนูตายเลย
อุ้ย ขอโทษไม่ได้ตั้งใจรอบนี้ไม่ได้จะทดสอบอะไรรู้แล้วว่าไม่เป็นดีไซน์อย่าเพิ่งเป็นลมลุกขึ้นมาดีใจก่อนดีไซน์อย่างน้อยเราก็ไม่ติดโควิดนะดีไซน์เร็วมาดีใจกับแม่ก่อนอย่าเพิ่งเป็นลมดิดีไซน์งั้นจะตดอีกรอบนึงนะ เอานะ เอานะตดอีกรอบนึงนะ อ๋อ สบายใจ เฮ้ย ตื่น ตื่น ดีไซน์ตื่นสิดีไซน์ตื่น ดีไซน์ตื่นก่อนอย่าเพิ่งเป็นอะไรไป เอ้ยเราไม่ได้เป็นโควิดก็โชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ยไปไปไปเอาไม่แกล้งเราไม่แกล้งละเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้แม่5 รอบแล้วมันกี่รอบแล้วเนี่ยหนูว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วหนูขมคอแล้วนะ
เอา ก็เพื่อความมั่นใจไงว่าเราไม่ได้ติดโควิดดีใจไหมล่ะเย้
2 2 พอจะ3 5 5 4ไปไหน
ก็เพื่อความมั่นใจไงเย้
ไม่เย่ไม่เย่ไปแล้ว
ไปไหนอยู่กับแม่ก่อนสิอีกรอบนึงทดสอบอีกรอบนึงทดสอบอีกรอบนึง อีกรอบนึง ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ Family EP 2 ของครอบครัวเรานะใครชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวแม่ทดสอบ
ไม่ใช่นะเป็นแค่ละครไม่ได้ตดจริงซะหน่อย